ครับผมวันนี้นะครับสวัสดีครับวันนี้วันที่ สิบห้า กรกฎาคมครับผม ขออนุญาตแอดมินนะครับ ผลงานของช่างสัมพันธ์วันนี้นะครับผมเป็นมีดเหน็บนะครับเป็นมีดเหน็บ เป็นเหล็กแหนบครับผมชุบแข็งด้วยน้ำมันนะครับ เป็นมีดใช้งานทั่วไปครับผม ความยาวอยู่ที่ สิบสอง นิ้วนะครับ ความยาวอยู่ที่ สิบสองจุดห้า ครับผม ความกว้างอยู่ที่ สองจุดห้า ครับ ดูสันนะครับสันนี้เจ็ดมิลแบบไล่ปลาย ดูด้ามครับผมเป็นไม้พยุงดำครับ ความยาวของด้ามอยู่ที่ ห้าจุดห้า นิ้วนะครับผม เป็นมีดใช้งานทั่วไปนะครับ เป็นเหล็กแหนบชุบแข็งด้วยน้ำมัน นะครับ ดูน้ำหนักครับ น้ำหนักอยู่ที่เก้าขีดครับผม มีซองใส่ให้ด้วยนะครับ ครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ